แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการฉีดโฟมใส่ถังนะครับเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับจำนวนเกือบสามร้อยใบนะครับที่ลูกค้าสั่งถังมาเองนะครับแล้วก็ให้เรามาทำการฉีดโฟมที่หน้างานครับตรงโซนที่เราเรียงถังไว้เลยครับก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าถังที่ฉีดแล้วเป็นอย่างไรบ้างกับถังที่ยังไม่ฉีดนะครับเราก็จะเอาถังมาเรียงกันแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นถังที่ยังยังไม่ได้ฉีดนะครับก็จะมีความโปร่งอยู่นะครับในถังก่อนฉีดโฟมอ่ะเราจะต้องทำการเทน้ำออกให้หมดนะครับเทน้ำออกจากถังให้หมดนะครับแล้วก็เรียงให้เป็นช่องทางแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้ทีมงานเนี่ยเดินระหว่างกลางได้ฉีดซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปนะครับเราก็จะฉีดก่อนครึ่งถังนะครับเพื่อที่จะระบายอากาศออกหรือระบายลมออกจากถังนั่นเองพอเราฉีดได้ครึ่งถังแล้วเราระบายลมออกหมดแล้วนะครับเราก็จะมาฉีดเต็มถังอีกรอบนึงครับเท่ากับว่าเราฉีดทั้งหมดสองครั้งนะฮะสองรอบนะครับถ้าเอาไปรับหนักหรือว่ารองรับแพหรือฐานล่างเนี่ยก็จะไม่สามารถกดลงได้แล้วก็จะทำให้ถังเนี่ยรับหนักได้เพิ่มมากขึ้นเองนะครับถ้าถังที่ยังไม่ฉีดโฟมอ่ะเวลารับหนักมากๆถังจะบุบนะครับจะแฟบแล้วเกิดการแตกได้แต่ตัวนี้หมดปัญหาด้านตรงนั้นไปเลยครับอยู่ได้ยาวนาน สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับเพราะว่าเวลายิ่งกดเนี่ยถังก็จะไม่แตกก็จะไม่บุบไม่แฟบไม่เหมือนถังเปล่าเลยครับอันนี้ก็คือข้อดีของถังนะครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะลำเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปดีๆจนจบคลิปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ